สวัสดีวันปีใหม่พา
พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพรักทุกท่านครับ
ให้บรร
ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึง ผมขอส่งความปรารถนาดีและความห่วงใย อยากจะให้ปีใหม่ เป็นปีแห่งความสุขและเป็นปีแห่งความปลอดภัย เพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่นี้ฝาก พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่านนะครับ มาตรการความปลอดภัยในเรื่อง เมาไม่ขับ เมาไม่ซ้อน และเมาไม่เดินอยู่บนถนนตามลำพัง สำหรับผู้ที่ขับขี่ จักรยานยนต์ก็ต้องสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อก สำหรับผู้ที่ขับขี่แล้วก็นั่งโดยสารในรถยนต์ก็ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย ถ้าท่านทำเมาไม่ขับง่วงไม่ขับ แล้วก็เมาไม่ซ้อน เมาไม่ขี่ เมาไม่เดินบนถนน ใช้เข็มขัดนิรภัย แล้วก็สวมหมวกนิรภัย ท่านจะปลอดภัย และปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีใหม่แห่งความสุขและความปลอดภัยของทุกคนด้วยความห่วงใยครับ แล้วก็ในโอกาสที่ วัน อันเป็นมงคลเริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึง ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย กุศลบารมีที่พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ได้ทำที่เป็นคุณความดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมกาฬสินธุ์ร่วมกันมา และบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหลวงพ่อองค์ดำ แล้วก็บารมี ศักดิ์สิทธิ์ของพญาชัยสุนทร ขอได้โปรดดลบันดาลบันทานพรให้พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ทุกท่านประสบความสุขความสำเร็จโชคดีตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทาน